ใช่นะหนึ่งสองสามแม่ไก่ให้ขนมใช้หน้านะคะว่าจะกดหนึ่งสองสามสี่้าว่าจะกดใช่ใช่อ๋อ เนิตาเนิ่ต้าฟินเซนอุสเตเนิ่ต้าหมดแล้วใช้หน้าหมดแล้วปึ๊บปึ๊บ

เอฟเฟิเชียลนี่อะไรอยากเข้าไปข้างในแล้วว่าสัสนั่นหนาวบอก Når bara. Det är kallt. Är det kallt? Kärna titta! Mina! Tána hát.